โลกกำลังจะเหวี่ยงใครให้มาพบเจอกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่โลกกำลังจะเหวี่ยงเขาให้มาพบเจอกับคุณนะคะ The Sun นะคะ คนที่จะเป็นพระอาทิตย์ของคุณหรือเปล่านะคะ หรือพลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คนขี้หึงขี้หวงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนมัธยัสถ์ก็ได้นะคะ วางแผนทางการเงินเนาะ เจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินอีกหนึ่งใบ แล้วก็ The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน มีเจ็ดเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของการหยุดนิ่ง การหยุดดูสิ่งที่เคยทำลงไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขานะคะ คุณกับเขาได้พบเจอกันหรือยัง Judgment ชะตาฟ้ากำหนดนะคะ เด็กถือไม้ การเริ่มต้นใหม่ คิงถือถ้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาดูแลมาปกป้องเป็นที่พึ่งทางใจ เป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงให้กับคุณได้นะคะ แปดไม้ ความรู้สึกความคิดความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้ไวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อเนาะ ยังไม่ ชัดเจนเกี่ยวกับตัวเขานะคะ แต่ว่ามีความเป็นคู่กันนะคะ มีเหมือนกับพรหมลิขิตกรรมเทพนะคะ นำทางให้คุณทั้งสองคนได้มาพบเจอกันอยู่แล้วนะคะ มี Judgment ด้วยนะคะ การพบเจอกันของคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ แล้วก็ถ้าคุณได้พบเจอกับเขาหรือว่าถ้าคุณรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าเขาคือเป้าหมายในชีวิตนะคะ หรือเขาจะรู้ว่าคุณคือเป้าหมายในชีวิตของเขา การอยู่ด้วยกันทำให้ชีวิตสดใสชีวิตมีความหวังนะคะ มีอนาคตที่ดีร่วมกันนั่นเองนะคะ เดวิลนะคะ เป็นคู่ที่ตัดกันไม่ขาดหรือเปล่า ห้าดาบ คนที่เคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า น่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าชัวร์แล้วนะคะ นั่งคิดถึง นั่งโหยหา นั่งจินตนาการถึงนะคะ นึกถึงวันเวลาเก่าๆหรือเปล่านะคะ อยากให้วนกลับมาเป็นอนาคตของเขาอีกไหมนะคะ อดีตที่จบไปอยากให้กลับมาเป็นอนาคตของเขาไหมนะคะ นั่นไง หกถ้วย พลังงานของคนเก่าอยาก return อยากกลับมานั่นเองนะคะ ชีวิตไม่มีคุณก็เงียบเหงานะคะ มีความเซ็งความเบื่อ มีความคิดถึง มีความนึกถึงทุกเวลานะคะ ตัดกันไม่ขาด ยังคงโหยหา ยังคงจินตนาการถึง มีโซ่ตรวนที่ผูกมัดกันไว้ตัดกันไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถกลับมารักได้อีกซ้ำๆ การมีคุณอยู่ในชีวิตทำให้ชีวิตของเขาสดใสนะคะ เป็นดอกทานตะวัน เป็นพระอาทิตย์นะคะ โลกกำลังจะเหวี่ยงใครให้มาพบเจอกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าที่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาดูแลนะคะ อยากกลับมาสานความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โลกอาจจะเหวี่ยงเขาให้กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้ง แต่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับความรู้สึกของเขาในครั้งนี้หรือเปล่านะคะ คุณจะรับดอกไม้ของเขาไหม ถ้าคุณรับก็คือคุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อนะคะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ว่าถ้าคุณหมดใจแล้วคุณก็แค่ไม่ต้องรับดอกไม้หรือว่ารับความรู้สึกของเขาที่หยิบยื่นให้กับคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เลือกทางเดินให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ เลือกทางที่คุณจะมีความสุข เลือกความสุขให้กับตัวเองนะคะ